คนนี้คนนี้เขาจะมีความโดดเด่นตรง ความแหลมของคางนะครับ ความ หน้าผากสูง นะครับ แล้วก็วัดก่อนก็ได้นะครับ วัดก่อน ตรง กลางคิ้วถึงปีกจมูก แล้วก็ คิ้วถึงตีนไหล่ผมหรือตีนผมนะครับ แล้วก็ จมูกถึง ถึงคาง คนนี้คางเขาจะยาวกว่ากว่าเส้นปกตินิดหนึ่งนะครับ เอาแบบเบสิกนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมร่างวงกลมก่อน ประมาณนี้นะ เพราะว่าเราต้องเผื่อให้เห็นถึงหน้าอกนะครับ ถึงประมาณหน้าอกนะ ตา ถ้าตามตำรามันจะมี มีแบบแผนอีกแบบหนึ่งแต่อาจารย์ใช้ความคุ้นชิน นะครับ อาจารย์จะร่างแบบประมาณ เท่าที่เข้าใจของอาจารย์นะครับ โดยอัตโนมัติ ได้ประมาณสองเส้นนี้ค่อยค่อยมาวาดคาง ค่อยมาวัดเอาคาง นะครับ แล้วก็ มันจะโค้งนิดนึงนะ หน้าคนจะโค้งนิดนึงถ้าเอียงนะครับ แล้ว วาดตาก่อน
ชายแต่งกายคล้ายชาย
วัดตาก่อน เพื่อ ตาเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดของทุกสิ่งทุกอย่าง ในในสัดส่วนนะครับ ใช้ตาเป็นตัววัดนะครับ คนนี้ตาเขาจะรีบๆนิดนึงตาเล็กนะครับ เราก็วาดตาเล็กๆแบบนี้แหละ ตามไปด้วยนะครับ จริงๆตามันก็เท่ากันนั่นแหละ แต่มันอยู่ที่โครงสร้างของหน้าตานะครับ โครงสร้างของเปลือกตาของคิ้ว นะครับ คนนี้ก็คิ้วหนาๆหน่อยนะ แล้วก็วาดคิ้วหนาๆไว้นะครับ โดยรวมนะครับ อืม แล้วก็ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็โอ้โห สันนะครับ สันจมูก ชัดเจนมากนะครับ ปึ๊บมาเป็น ปลายจมูกตรงนี้ แล้วก็ปีกจมูก อันนี้คนนี้คนนี้ปีกจมูกจะไม่กลมมาก แต่จะเป็นแบบ สูง นะครับ ปีกจมูกสูง ตาอีกฝั่งหนึ่งก็จะเล็กๆเรียวๆตาม สังเกตเส้นนะครับ เส้นนี้ เส้นนี้จะขนานกับเส้นนี้ นะครับ เส้นนี้จะขนานกับเส้นนี้ เส้นนี้จะขนานกับเส้นนี้
เขียนชื่อยัง
คิ้วก็จะโค้งไปตามหัวกะโหลก นะครับ จะม้วนนิดนึงมันจะม้วนไปตามหัวกะโหลกตรงนี้ ครับ ผู้ชายตรงสันคิ้วเนี่ยจะชัดเจนมันจะเป็นโหนกขึ้นมานะครับมันจะเป็นโหนกขึ้นมาประมาณนี้ ก็ให้โค้งตามแล้วก็ หัวเขาจะ เถิกๆนิดนึง เขาเรียกว่าอะไรหน้าผากกว้างโอ้หน้าผากกว้าง
เออ
เรียกเถิกไปแล้ว แล้วก็ผมก็จะ ตรงเนี้ยนะครับมันจะม้วนมันคือตรงกลางเนาะมันม้วนลงมานะครับ สวยนะหล่อนะครับ อ่า ปึ๊บแล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะม้วนมาอย่างนี้นะครับแล้วก็
อย่างกับทรงผม
ประมาณนี้ อ่าเหมือนดาราเกาหลี
เกาเหลาเขาเกาเหลา
ปากก็เหมือนเดิมก็ล่างตรงกลางไว้นะครับ แล้วก็ อ่าวันนี้คนนี้ปากเขาก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนเป็นเหลี่ยมชัดเจนนะครับ
ต้องกลับบ้านไปเขาบอกจะทำงาน
แล้วก็ตรงนี้จะแบนนิดนึงนะครับแบนนิดนึง
เขาเรียกอะไรมือปอง เนี่ยเหลี่ยมหน้า
แล้วก็คางค่อนข้างที่จะชัดนะครับ กลมไว้เลยกลมไว้เลยนะครับประมาณนี้ไม่ต้องกลมมากก็ได้นะครับ
อืม
แล้วก็ มันจะโค้งไปตามกรามนะ
ไม่เราเด็กไง
วาดฝั่งนี้ก่อนพอได้พอได้แบบนี้แล้วเรามาเก็บฝั่งนี้ก่อนเพราะว่าถ้าเก็บฝั่งนี้มือจะไปถู
ที่นั่งข้างหน้าไม่เรื่อง
มันจะเมื่อนมันจะเปื้อนนะครับ คนซ้ายก็ย้อนกลับมา อ่า ใคร ตรงไหนที่มัน
คมมาก
มันนูนเข้าให้กดตรงไหนที่มันนูนออกให้ปล่อย
ผู้ชายร้อนแรงของ
ตรงนี้ก็จะแบะออกนะครับ อะไร
มันนิ้ว ปีเตอร์ปาร์เกอร์
หันกลับมานิดนึงโอเค สันจมูกเขาจะมีกล้ามเนื้อนูนชัดเจนนะครับ
ไอ้แชทได้เนี่ย หมออะไร
ปีกจมูกด้านนี้ก็เบาๆไว้ไม่ต้อง อ่า ทีนี้เราค่อยมาเก็บ เก็บกรามฝั่งนี้ กรามฝั่งนี้มันก็จะออกมาจากตาตรงนี้นะปึ๊บ วาดแบบโค้งๆก่อนก็ได้ค่อยมาเก็บความโค้งทีหลังนะครับให้รู้สึกว่าหน้ามันแหลมก่อนหน้ามันแหลมก่อนนะ เนี่ยมันแหลมแบบนี้นะ แล้วเราค่อยมาเก็บความโค้งของส่วนต่างๆ ตรงไหนมันหล่อมากเราหมั่นไส้แล้วก็ไปกดให้มัน มีรอยบุ๋มเยอะๆนะครับ
ก็ว่า
นี่ เห็นไหม
ไหนกันหนวด
ขอบตาดำๆนะครับ
คิดจัง
กรามนะครับ ก็วัดเหมือนเดิมตา หนึ่งสองก็ประมาณสองตาเหมือนเดิมนะครับ หนึ่ง สองอยู่ประมาณนี้ ปึ๊บปึ๊บ คนนี้ ปีกหูเขาจะไม่ไม่นูนมากจะเป็นเหลี่ยมๆนะครับสังเกตด้วยนะแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ
เหมือนเหลือครับ มันเส้น
กราม กรามมันก็จะออกมาจากใต้จมูกเอ้ยใต้ปีก
ปีก
ใต้หู
ใต้ใบหูครับใต้ใบหู
อาจารย์ก็จะดูว่านักศึกษายังฟังอยู่หรือเปล่า
อ่า
ก็จะเป็นกรามนะครับกรามตรงนี้เส้นตรงนี้ ไม่ต้องวาดให้มันต่อกัน นะครับเพราะว่าจะเห็นว่าแก้มตรงนี้มันจะมันจะแบะเข้าข้างในติดคอ อ่ามันจะติดคอนะ
นี่ทำไมว่าเขาอะไรนี่วะ
ขาย อ่าผู้ชายก็จะมีลูกกระเดือกนิดหนึ่ง แล้ว คอเสื้อนะครับคอเสื้อมันจะม้วนม้วนสังเกตนะคอเสื้อเป็นวงกลมม้วนนะครับแล้วก็ม้วนตามนะครับ ม้วนตาม ม้วนตามมาตรงนี้เลยนะครับ
ไม่ได้ใช่
แต่เส้นตรงนี้เราก็ไม่ไม่ต้องไปเน้นมันมากนะครับ แล้วก็ข้างหลังข้างหลังก็จะออกมาประมาณนี้ อ่าดูดีๆนะว่าเส้นเส้นคอออกจากหูตรงไหนนะครับ
คือไอ้ท็อปเวอร์ชันอัปเกรด
ประมาณกลางหูนะ แล้วก็ลายผมก็จะ ค่อยๆ slope ขึ้นไป นะครับ
ไปอีกช่องจิตเลยครับ
อ่าอันนี้อาจจะสูงไปหน่อยวาดสูงไปหน่อยเพราะมันติดตรงนี้ นะครับ
รู้สึกมันป้าหายไปคนหนึ่ง
เส้นผมแล้วก็ล่าง ให้มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันไปตรงไหนก่อน นะครับ
มันสเปซปะค่ะ
ไม่ใช่เจ้าคุณไม่ใช่เจ้าคุณนักร้องนะ เจ้าคุณสมัยนั้นอ่ะ
อันนี้มันเจ้านายไม่ใช่เหรอถ้าเป็นนักร้องอะ
เจ้าคุณด้วย
อันนี้รู้สึกว่ามันกลมเกินไปแล้วก็ไปหยักสูงให้เขาทีหลังนะครับ แต่ให้มันรู้สึกว่ามันมีทิศทางของผมก่อนให้มันมีวอลลุ่ม
อย่างเกา
ตรงนี้มันหล่อไปหน่อยแล้วก็
อาจารย์
คอเสื้อก็ค่อยๆล่างนะครับไม่ต้องเน้นเท่าไหร่
เหมือนเลยวะ
เออที่จริงในกัมพูชา
อันนี้คุณพิมพ์หรือเปล่า เออ โป๊
ท่านขุน
ขุนอะไร
อันนี้ขุนบรรเลง
ฮอนด้า
ตรงสลัก โรงเรียนกำแพงวัด
feeling ของเสื้อแล้วก็เอาประมาณนี้ไม่ต้องเน้นมากนะครับ
หน้าตายนี่เลยอ่ะ
แต่แต่ทำแบบนี้ได้คือต้องลงน้ำหนักเสร็จก่อนนะครับแล้วเราค่อยมา stroke แบบนี้นะทำ stroke แบบนี้ อันนี้คือการล่างรวมๆนะครับแล้วก็ ค่อยมาลงน้ำหนักค่อยมาเก็บน้ำหนักอีกทีหนึ่งเราจะแบ่งน้ำหนักโซนน้ำหนักไว้ก่อนก็ได้ว่า น้ำหนักเราจะมาประมาณไหนสมมติแสงมาด้านนี้หน้าฝั่งนี้ก็จะ มืด โค้งตาม โค้งตามขอบหน้านะครับ แบ่งโซนไว้ก่อนก็ได้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะโดนแสงเต็มๆนะครับก็จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
ดาราจากเรื่องไหนวะ
เห็นไหมโครงหน้าแสงจะเป็นประมาณนี้นะครับ
เหมือนว่า
ฟิลเตอร์ในรูปแบบ งานศิลปะ สมัยก่อนไง ยุค
ผมก็เหมือนกันนะครับฝั่งนี้หัวกลมๆเนี้ยก็ลงน้ำหนักแบบวงกลม ให้รู้สึกว่าเป็นโค้งนะครับเป็นลูกบอล หูมันจะไม่โดนแสงนะถ้าโดนเขียนฝั่งนี้นะครับเราก็ได้แสง แสง step ที่หนึ่งแล้วประมาณนี้แล้วค่อยเก็บ รายละเอียดลงไปนะครับ
อีกสามชั่วโมง